สวัสดีครับท่านผู้ชม Bird's Eye View วันนี้เรามาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับสังคมไทยในปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรมีสูงมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการคบเพื่อนต่างเพศของวัยรุ่นนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ที่สำคัญครับวัยรุ่นบางคนก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระจะทำอะไรก็ได้ และที่สำคัญอีกอย่างนะครับเรื่องของเทคโนโลยีในปัจจุบันที่มันเจริญก้าวหน้าสามารถทำให้การคบหาและการติดต่อกันระหว่างเพื่อนต่างเพศเนี่ยมีมากขึ้น วันนี้ครับผมอยู่ที่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพรนะครับเรามาเรียนรู้ในเรื่องของเพศศึกษารอบด้าน ที่ภาคส่วนทางการศึกษาเนี่ยเขามีการบูรณาการเข้ากับกลุ่มสาระการเรียนรู้ เขามีการทำอย่างไร กระบวนการอย่างไรที่จะป้องกันให้เด็กของเราเนี่ย ท้องก่อนวัยอันควรได้ผมว่าน่าติดตามมากเลยทีเดียวตามผมกันไปเลยครับ
โรงเรียนทุ่งตะโกวิทยานะครับเราได้เปิดสอนเรื่องของเพศวิถี ในหลักสูตรตรงนี้เราได้กำหนดให้ เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรของ โรงเรียนโดยให้สอนในวิชาแนะแนว เราสอนทั้งหมด 16 คาบเรียนนะครับทีนี้ในส่วนที่ได้สอนตรงนี้เนี่ยวิชาแนะแนวดำเนินการเรียนการสอนให้กับนักเรียนนั้นม.1 และก็ม.6 ทุกคน ทุ่งตะโกวิทยานะครับเราได้ดำเนินการในเรื่องของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทีนี้ในส่วนนี้ถามว่าการทำงานเนี่ยทำงานโดย กระบวนการของกิจการนักเรียนเข้ามาเกี่ยวข้องร่วมมือกับ ครูแนะแนวนะครับถ้ามีปัญหาในส่วนของนักเรียนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศการดำเนินการก็คือทางฝ่ายกิจการนักเรียนจะเป็นคนดำเนินการและก็ส่งมายังครูแนะแนวเป็นการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นถามว่าถ้า มีนักเรียนมีปัญหาจะช่วยเหลือนักเรียนอย่างไรในส่วนนี้ ทางฝ่ายแนะแนวก็จะดำเนินการพูดคุยแล้วก็ส่งต่อไปทางโรงพยาบาล
โรงเรียนรัฐประชานุเคราะห์3ได้ เห็นความสำคัญแล้วก็นำหลักสูตรเพศวิถีการศึกษาเนี่ยเข้ามาสู่สถานศึกษาก็เริ่มตั้งแต่ปีพ.ศ. 2556 ต้นปี ทั้งนี้ก็ โรงเรียนของเรานั้น ได้รับความสำคัญจากองค์กรแพทย์และก็สาธารณสุขจังหวัดก็ได้รับเลือกให้เป็นโรงเรียนแกนนำ นะเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ครับก็มองดูแล้วก็ความสำคัญที่อันดับแรกเนี่ยที่เขาให้ ในเรื่องกระบวนการเขาก็ให้อบรมทั้งหมดเห็นความสำคัญของคณะครู โรงเรียนทุกระดับนะครับ โรงเรียนของเราต้องรับทราบกันทั้งระบบทุกคนนะครับจึงจะขับเคลื่อนการเรียนรู้เพศวิถีศึกษาไปได้นะครับ
กระบวนการจัดการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาในโรงเรียนนะคะ ครูเนี่ยต้องปรับเปลี่ยนบทบาทการสอนจากการเป็นผู้สอนให้มาเป็นผู้จัดการเรียนรู้นะคะ แผนการสอนเราก็ต้องใช้เหมือนเดิมนะในแผนการสอนนั้นเราก็เอาแต่เนื้อหากับจุดประสงค์ส่วนสถานการณ์ เรื่องเนื้อเรื่องจะเป็นสถานการณ์จริงเป็นส่วนมากก็จะเป็นสถานการณ์จำลองบ้างในแผนการสอนนะคะเราก็จะเอาสถานการณ์จริงกับสถานการณ์จำลองของเด็กเนี่ยมาเป็นเนื้อหาในการสอน ในการสอนเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะต้องศึกษาสถานการณ์นะคะสถานการณ์ที่กำหนดแล้วก็ ให้คิดวิเคราะห์โดยครูเนี่ยจะกระตุ้น คำถามให้เด็กคิดวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นแสดงออก ในสถานการณ์นั้นๆนะคะแล้วก็ทำกันคิดกันเป็นกลุ่มนะคะพอคิดกันเป็นกลุ่มได้แล้วก็ให้หาทางเลือกในการแก้ปัญหาแล้วก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนำเสนอนะเสนอคุณครูและคุณครูก็จะ ต้องฟังให้มากฟังนักเรียนให้มากนะฟังแล้วก็จับประเด็น แล้วก็สรุปประเด็นนะคะสรุปประเด็นให้นักเรียนสามารถที่จะเลือกทางในการตัดสินใจครูจะไม่ชี้ถูกชี้ผิด
ทัศนคติของครูนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นเรื่องเพศเป็นเรื่องที่น่า อาย เป็นเรื่องที่ต้องปกปิด เพราะธรรมเนียมไทยค่ะ ตอนนี้โลกเปลี่ยนแปลง เราที่อยู่ในโลกนี้ก็ต้องเปลี่ยนแปลง เพื่อให้เข้ากับบริบทของสังคมในปัจจุบัน เพราะนั้นเราเป็นครูเราจะต้องเปิดใจรับในสิ่งเหล่านี้ แล้วเห็นเรื่องเพศเป็นเรื่องปกติ ในการเปลี่ยนแปลงความคิดเหล่านี้ก็จะมาเป็นวิธีการเป็นหนทางที่จะทำให้นักเรียนของเราเนี่ย จะใช้แก้ปัญหาได้ในชีวิตประจำวันในชีวิตต่อไปในอนาคตข้างหน้า
สวัสดีครับนั่งลงครับ นักเรียนครับวันนี้นะครับกิจกรรมแนะแนวของเราก็เข้าสู่แผนที่6นะครับก็คือรู้จักคุ้นเคยซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับสิ่งที่ครูจะนำมาพูดคุยกับนักเรียนก็คือการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องของการคุมกำเนิดการคุมกำเนิดนั้นมีหลายวิธีไหมครับ ใช่ตอบถูกแล้วการคุมกำเนิดมีหลายวิธีและถามว่ามีวิธีใดบ้างที่ดีที่สุด การสวมถุงยางอนามัยคือดีที่สุดคนอื่นนะครับ กินยาคุม ยังมีอีกไหม การนับหน้า7หลัง7นั่นคือทั้งหมดนั้นที่ลูกตอบก็คือการคุมกำเนิดแต่ถามว่ามีวิธีการที่ดีที่สุดหรือไม่บอกไม่ได้สรุปไม่ได้แต่วิธีการที่ปลอดภัยที่สุดก็คือเรื่องของ ถุงยางอนามัยนะครับวันนี้เราจะเรียนรู้กัน อย่างหลากหลายทุกอย่างที่นักเรียนตอบไม่ผิดแต่เราจะมาพูดคุยกันดูว่าอะไรที่จริงที่สุดอะไรที่เหมาะสมที่สุดเพื่อเป็นการเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะให้นักเรียนทั้งหมดเนี่ยในห้องนี้แบ่งกลุ่มเป็น5กลุ่มด้วยกันนะครับด้วยความรวดเร็วเชิญครับ ได้กลุ่มแล้วลุกนั่งเลยนะครับนั่งประจำกลุ่มเลย อุปกรณ์ที่ตั้งอยู่ข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มได้เอาไปศึกษากันลองพูดคุยกันลองแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าอุปกรณ์ทั้งหลายเนี่ยที่ครูให้ไปเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรและมีวิธีการใช้อย่างไรแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมานำเสนอกันหน้าห้องเรียนนะครับ กลุ่มหนึ่งครับ ใครกลุ่มไหนถุงยางอนามัยครับให้ตามสมัครใจ กลุ่มไหนยาคุมฉุกเฉินครับ เดี๋ยวนะครับครูก็จะให้นักเรียน เข้ากลุ่มพอเข้ากลุ่มเสร็จแล้วก็เขียนวิธีการใช้ในกระดาษฟลิปชาร์ตนะครับเชิญครับเข้ากลุ่มได้เลย เราสามารถดูด้านหลังได้ด้านหลังก็มีด้านหลังแผง ด้านหลังแผงมันจะมีลูกศรชี้อยู่
ค่ะสำหรับกลุ่มของดิฉันนะคะ ได้เรื่องถุงยางอนามัยนะคะ ก็ถุงยางอนามัยนี้นะคะ ใช้เพื่อการคุมกำเนิดนะคะ แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นโรคติดต่อทางเพศหรือโรคเอดส์ได้ค่ะ แล้วก็มีวิธีการใช้ดังนี้นะคะ ค่ะหนึ่งนะคะ เราถุงยางมันนะคะ ให้เรารูดถุงยางอนามัยนะคะ ไปข้างเดียวกันแล้วก็ฉีกนะคะ ระวังนะคะ อย่าให้ถูกถุงยางอนามัยเพราะงั้นอาจจะทำให้รั่ว แล้วก็อาจจะเกิดการท้องได้นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ถุงยางอนามัยมาแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ บีบปลายถุงยางอนามัยเพื่อไล่อากาศออกนะคะ แล้ว ก็ผู้ชายนะคะ คือก่อนที่เขาจะมีเพศสัมพันธ์ก็อวัยวะเขาก็จะแข็งตัวโดยปกติอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเขาก็จะใส่เองนะ แต่ว่าให้เราเอาขอบเนี่ยไว้ด้านนอก แล้วเราก็จะรูดลงเรื่อยๆนะคะ รูดจนสุดอวัยวะนะคะ แล้วเราก็จะเหลือตรงนี้เพื่อใส่น้ำอสุจิค่ะ แล้วก็เมื่อผู้ชายเนี่ยเขาก็จะสำเร็จความใคร่คือถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ วิธีการถอดก็คือให้ระมัดระวังนะคะ อย่าให้น้ำอสุจิ แบบเลอะเทอะนะคะ ให้เราค่อยๆถอดขึ้นอย่างนี้ ของผู้ชายเขาก็จะเป็นรูดลงนะคะ
ในชีวิตของการเป็นครูนะครับก็ภาคภูมิใจแล้วยิ่งได้มาเป็นครูผู้สอนกิจกรรมเพศวิถีศึกษาในโรงเรียนเนี่ยยิ่งภูมิใจมากยิ่งขึ้นนะครับว่าชีวิตของการรับราชการครูเนี่ยยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วเพราะชีวิตได้ช่วยเหลือนักเรียนนะครับเพราะจากนักเรียนที่ได้เคยช่วยเหลือไปเด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นถามว่าอดีตที่ผ่านมาถามว่าเคยเสียใจไหมไม่เคยเสียใจเพราะได้ช่วยเหลือเด็กอย่างดีที่สุด
เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมกับการเรียนรู้เรื่องเพศศึกษาวิถีรอบด้านวันนี้สนุกสนานกันมากเลยทีเดียวนะครับผู้บริหารให้ความสำคัญในการบูรณาการเพศศึกษาเข้ากับกลุ่มสาระวิชาทุกกลุ่มสาระเลยนะครับและคุณครูที่สอนนะครับวันนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับในการเรียนการสอนให้ง่ายและเข้าใจสามารถใช้ในชีวิตประจำวันนักเรียนของเราก็มีความสุขในการเรียนรู้และก็การพูดคุยเรื่องเพศถือว่าเป็นเรื่องปกติในปัจจุบันเลยทีเดียว ต้องยกความดีความชอบน่าชื่นชมนะให้กับอำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร สำหรับวันนี้ Bird eye view ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ